สวัสดีครับ
มาแล้วไทยกกอกบุกเจ้าแล้วตอนนี้
ออเดอร์มาอีกแล้ว
นี่ครับมาแล้วครับแม่พีมาแล้วครับ
มาแล้วค่ะตามเสียง
แม่พีมาแล้วครับผมอาตาม
แอดมินก็มาแล้วครับ
ตามเสียงมา
แม่พีแม่พีเท่าไหร่ครับผมแม่พีเอาเท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้ผมก็ว่าจะนอนสักงีบหนึ่งแล้วแม่ฮันนี่เลยบอกว่าช่วยทำอันนี้ก่อน
เดี๋ยวต้องดูสินค้าก่อนค่ะ
อุ้ย
แล้วนะ
โว้ว
ตอนนี้รอแล้วครับว่าเปิดเรื่องมีอะไร
มาดู
มีกล่องสินค้าอะไร
กล่องสินค้า
ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า
สุดใหญ่นะสองกล่องใหญ่ๆมาเลยถึงร้านแอดชิดนะครับ
อืม
อ่าเสีย
ถึงเสีย เสียชิด
โอ้โห
อู้
มามา
ว้าว
มามาแล้ว
โหพี่ชัยถึงกับ
มามาออเดอร์มาทีเนี้ย
ตะลึงเลย
ออเดอร์ต้องเข้าแล้วแหละมา
ขายดี
มาแล้วครับ
ม่ามามาม่ามา
ขายดีโอ้โห
โว้ย
เดี๋ยวนะ
เอาเอาเอาทำลาย
อะไรมีอะไรอีกมี
ใจเย็นเต๋อใจเย็นเต๋อใจเย็น
ทำลายร้านกันแล้ว
เออ
อย่าใช้ความ
ใจเย็นเต๋
เอออย่า
รุนแรง
อ
ใจร้อนลูก สั่งมาม่ามาจาก Shopee
สองกล่อง ว้าย
ว้าย
นี่
คือคือเขาโกอินเตอร์เถอะ
สองกล่องใหญ่ๆ แม่นบ่
เฮ้ย
ไม่ธรรมดา
นะครับ
โอ้ยสั่งมาม่าจาก
อันนี้อันนี้
ไม่อ่านก็ได้
เขาขายดี
มีมีมีแบบนี้ไหมมีแบบนี้ไหม
นะ ไม่อ่านก็ได้นะไม่อ่านก็ไม่มีใครว่านะ
อืม
ลูกลูกค้าประจำว่าไง
อืม
อืมเอาแอปไทยวันนี้จะจัดการยังไงกับร้านแอปชิดดี
โอ้
อืม
ประดับแต่งร้านให้เขา
โอ้ยดีใจจังเลย
นี่ไงได้ได้ได้สี่อันกาวหมด
อืม
เดี๋ยวให้แม่ให้นี่ไปซื้อก่อน
โอ้ยมีมาม่าเกาหลีมาด้วย
โอ้โห
โอ้
มีแต่มาม่าอันนี้มันก็จะเป็นของที่อยู่ในไทยเรานี่แหละ
ครับ
อื
เฮ้ยอันนี้เป็นขนมมาด้วย
ไอ้พวกนี้ก็ ถ้วยละยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
มีขนมด้วย
โอ้ยทำไมใหญ่จังเลยน่ะนุ่น
ยี่สิบ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับเด็กๆไง
อ๋
โอ้
โอ้
โ
ข้าวโพด
อ
ห
พอดีให้ให้ลูกสาวพอดี
ช็อกโกแลต เอาไปให้ลูกสาว
อันนั้นของแถมใช่ไหม
ใช่
ของแถมของแถม
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
เอาจัดร้านเลยจะทำจะทำอันนี้แล้ว
อ่ะเด็ก
เออ
ก็
จัดร้าน
แอดไทยนะบอกช่วยจัดร้าน
รออันนี้ก่อน
แล้วเราแล้วอันนี้ทำไมไม่ใส่กาวอ่ะพี่
เออเอา
ไม่ต้องใส่กาวร้อนเลยอันนี้ก็อยู่เพราะอันนี้มัน
อืม
สาม เอ็ม แน่นกว่า
บอก
กาวเนี่ยดึงออกออกแต่นี่อันนี้ดึงแล้วอันนี้แตกเลยนะอันนี้แต่แต่นี่แดงเพราะอันนี้เขาแตะหน่อยเดียว
เออ โอ้
แล้วกาวเนี่ยมันแค่แข็งตัวแต่มันไม่จับมันไม่จับไอ้นี่เห็นไหมตอนที่เราแกะออกมันไม่มีรอยเลย
บอก เออไปได้ละ แค่ชัยแนะนำหน่อยสิจะใช้กาวอะไรปิดตรงโฟมดีเพราะว่า
จะให้ดีก็
สามเอ็ม
ซิลิโคนที่เราใช้นั่นแหละซิลิโคนแล้วเราอัดเลยแน่นปึ๊ก
ไม่ไม่พูดถึงว่าเราจะแปะอย่างเงี้ย
ก็มาม่ามา
ต้องดูว่ามันรับน้ำหนักได้แค่ไหนว่าเราจะห้อยอะไร
โของไม่ห้อยไอ้นั่นน่ะกล่องของบริษัทมนโอมนะ
มามา
โอ้
มามา
อ๋อ
ไอ้นี่ก็เอากาวสองหน้าก็อยู่ครับ
โอเค
เอา
สองหน้า สาม เอ็ม ก็อยู่มันจะเหนียว
เอาสามเอ็มนี่ก็อยู่แล้วพี่
สามเอ็มเนาะ
ใช่แต่อย่าเอาสาม
สีดำดำ
เอ็ม แบบหมดอายุนะฮะ
จ้า
อืม
มันมีแบบหมดอายุด้วยนะดูดีๆ
อืมพอดีเรา
อืม
อะไรคือแบบหมดอายุอะไรแบบไม่
เราจะแต่งโชว์ไง
กาวตัวเนี้ย
หมดอายุ
เพราะเรามีกล่อง
ถ้าถ้าหมดอายุนะเราลอกออกมามันจะ
เยอะ เราก็อยาก
เอามาโชว์บ้าง
มันจะหนึบหนึบบางๆเนี่ยฮันนี่แกเลือกหาไอ้กาวแกเลย
อ้าวแล้วอันนี้ใครเอามาวางไว้เนี่ย
อืม
เลือกมาจากกล่องกระดาษอยู่ข้างล่างแหละ
มันก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อยู่ข้างล่างตรงเท้านะ
โอ
ตอนนี้
บอกก็
้
พี่ชิดก็เติมเสบียงนะ
เถียง อืมอย่าให้ใช้เสียงนะ
อืมอ่ะเตรียมเสบียงเพราะเพราะว่าร้านนี้
ขายดี
ขายดี
จังเลยร้านเลินไม่เคยเฝ้าสักที
อ้าว
เปิดร้านมีแต่ร้อยไปนู่นร้อยไปนอนพ่อม
เอา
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 ร้อยไปนอน
เอา
เอาแล้ว
ค่อยผิดเหรอค่อยจะนอนค่อย
เอาเผาเผา
ผิด
ผิดเหรอ
กันเองแล้วงานนี้
ร้านก็ไม่จัด
เอา
เผากันเองแล้วงานนี้
เจ้าก็จัดไปสิ
ให้ยายแฮนนี่จัดยายนี่ก็หาของก็ไม่เจอ
เอา
จะไปซื้อก็ไม่มีเงินรถก็ไม่มี
เออ
แต่รุ่นนี้รู้สึกว่า
เอาเริ่มเกรงแล้วเริ่มเกรงแล้วงานนี้เริ่มแล้ว
เริ่มจัดร้านใหม่นะครับ
อัน
เอฟ ซี หลังจากที่ถูกเหมานะ
พอละมั้งตอนนี้แหละหลายคนนี้ไม่ได้
อืม
อันนี้อันนี้ก็คือรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็จะ
อันนี้เป็นถ้วย
ยี่สิบบาทถ้วย
อืม
อืม
ละยี่สิบบาท
อืม
จริงๆผมชอบแบบนี้เนาะที่
มาแล้ว
ครับ
สอนกินเมื่อเช้าอ่ะ
ใช่ใช่มันถ้วย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวที่หลังก็
ร้อน
อืม
บอกให้แม่ฮันนี่เขาทำให้
โอ
อืม
โอ้ไม่เอาอ่ะ
้ ไม่ร้อน
กลัวกลัวเขาเขียนไว้ข้างหลังเลยเห็นแล้วเมื่อเช้า
เมื่อเช้ายังไงเกิดอะไรขึ้น เมื่อเช้าเกิดอะไรขึ้น
เอาเอาผงผงผงทำน้ำร้อนอ่ะไปเทใส่มาม่า
ผงผงร้อน
ผงร้อนไปเทใส่มาม่า
โอ้ อื
เอาไปเฮ็ด
ม
เพราะนิ่มเพราะนิ่มเลยเอะใจเอ้ยทำไมมันแกะด้วยเหรอก็เลยเอามาดู
เออ
ห้ามรับประทานมาสั่นว่า
โอ้ ย
โอ้
เกือบไปแล้ว
เทถิ่มเลยครับนั่นเด้อยู่ในกล่อง
ย
ไอชิด
อันเด้
โอ้ย
เจ้าต้องไปเทศไหมแล้ว
ต้องไปเทศนั่นต้องไปเทศแจ๋วไหมเลย
เออ แกหลงแกหลงแกจำไม่ได้
แจ๋ว
อืม
บานุ่มบานุ่มเช้าบานุ่มมาทำแกจำได้อยู่
แจ๋วเทผงร้อนใส่เส้นมาม่าเลยแจ๋ว
เอาผงร้อนใส่อ่ะคนนี้ก็ไปอ่านพอดีบังเอิญเนาะห้ามรับประทาน
ผงที่เราต้องเทน้ำใส่มันใช่ป่ะ
ใช่
โอ้
เราต้องเทน้ำใส่
มันเป็นถุงของมันอยู่แล้ว
ใช่เป็นของมันอยู่แล้ว
เออ มันก็ไปอยู่คนละชั้นแล้วยังไปแกะมันขึ้นมา
อืมแกไม่รู้แกนึกว่าเครื่องปรุง
ไม่แกนึกว่าแต่เครื่องปรุง
เออนึกว่าเป็นเครื่องปรุงแกเลยใส่เลย
เออ
โอ้โห
ดีนะพอนี่ก็เลยเอะใจไปดูห้ามรับประทานอันนี้มันคืออะไรพี่ชัยอ๋อ
เกือบไปแล้ว
อืม
นี่เป็นผงผงทำผงทำร้อนครับผงทำความร้อน
โอ้ถ้า โอ้ถ้าพี่ชัยกินเข้าไปใส่เข้า
อืม เสร็จ
น่าจะ
โรงพยาบาล
โอ้ย
เลย
ให้พี่ชัย
แน่เลย
ดีนะผมไม่ได้กินแกทำให้พ่อนิ่ม
กินนะ
อืม
น่าจะให้พี่ชัยกินนะ
อุ้ย
ดีนะที่ผมดูทัน
จะได้เงียบๆหน่อย
โดนหามเนี่ย ร้อนอยู่ในท้องนะ
รีบจัดรีบจัดเร็วๆเดี๋ยว
ตอน
ก็
ลูกค้ามานั่นน่ะ
นี้เราประกาศ
พี่
เป็น
ที่ร้าน
เมื่อไหร่จะมาติดให้เนี่ยเนี่ยพี่อันนี้ติดนี่เลยเนี่ยเนี่ยติดนี่ติดนี่ติดนี่
มาม่าถ้วยร้อนนะเอฟ ซีถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้ก็
ก็ติดอะไรมันไม่มีกาวก็ยังรอ
ต้องดูต้องดูด้วยนะครับ
สุดคำแล้วเอฟเจ็ดสั่งของเติมร้านแล้ว
กาวอยู่ ใช่เพิ่มแล้วเพราะว่า
ขายดีมากเลย
ดีขายดี
จะแปะข้างบนนั้นอีกชั้นหนึ่ง
จ้ะ
ข้างบนนั้นอีกชั้นหนึ่งพอดี
ใช่ใช่
อ่ะนี่นะ เอฟซีทุกท่านนะ
อยากให้พื้นที่มันเต็ม
ให้มันให้มันดูบางเยอะ
จริงๆอ่ะ ป้ายเสียเส้นไอ้ป้ายเสียเส้นเนี่ยต้องไปไว้ข้างนอก
ทำไมอ่ะ
มันจะเด่น จริงๆนะ
ไปเอาไปติดไป
เอาแกะเลย
อ้าวก็ใครแปะเจ้าของร้านแปะก็แกะเองสิครับ
กาวสองหน้ากาวสองหน้า
เออ
ว่าผมแปะผมจะแกะให้เป็นผมแกะให้ยุ่นี่กระชากเลยเนี่ยแตกไปครับ
โอ้ยมันก็หลุดเลยแม่นบอก
แตกเลยแหละเพราะว่ากาวเราใส่เต็มแผ่นเลยไง
ว้าย โอ้โห
มันจะเหนียวยิ่งใส่นี่ก็ใส่ทีนี้ไอ้ที่เขาแปะหน่อยเดียวที่แรกอ่ะ
โอ้
แต่เดียวใส่กาวนิดนึงไง
เออแต่มันจะ
ไหนไหนมันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ
นั่นเด้เวลาเราแกะมันจะเป็นสองหน้า เดี๋ยวให้แม่นี่ไปซื้อมาอยู่เดี๋ยวก็มา
อืม
เพราะว่าถ้าแปะเงี้ยถ้าเราแปะอยู่มันจะเหนียวแน่นไงแล้วอันนี้มันเป็น พี ยู โฟมมันจะเป็นพลาสติกอยู่แล้วมันจะเกาะ
เออไม่จะได้ไปมาซื้อไปซื้อปลำแปะกับเขาเนี่ย
อืมไม่ต้องไปเจาะมันเอากาวแปะก็อยู่แน่นปึ๊กแต่ถ้า
อืม
แน่นปุ๊บ
อยากให้มันคงทนถาวรก็ซิลิโคนใสเลยที่เขาหยอดที่เราเอามา อัดนี่แหละ
พิชิต
รีดแป๊บอัดเลย
มีมีรับประกันหลังการขายไหม
อืม
มีต้องทำประกันชีวิตเหรอครับ
น่าจะนะว่าจะอยู่ นะจะเช้า
เพราะว่า
ถ้ามาซื้อกับแจ๋วต้องทำประกันชีวิตไว้ก่อนนะครับผมไม่คือ
เอฟซี ครับ เขาเขียนว่า แบบนี้นะนี่นี่ถ้วยร้อนแบบนี้นะครับนี่
เออ
ไม่ต้องดูโลโก้ทีนี้แม่ฮันนี่แกไม่รู้
เออ
นะครับแกก็แกะออกมาเบ็ดเสร็จเลยแล้วมันมีมาม่าอยู่ในถ้วยเล็กๆแกก็ตั้งไว้เสร็จแล้วแกดูข้างล่างมันมีซองอีกซองหนึ่งแกคิดว่าไอ้นั่นเป็นเครื่องปรุงแกก็
เออ
เออ
ฉีกกรรไกรตัดปั๊บเทปั้วลงไปแล้วก็วางซองไว้ พอนึงแกก็นั่งรอมาม่าแกก็เลยเห็นซองเงาๆแกก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเครื่องปรุงมันไม่เคยแบบเป็นซองแบบนี้ไง
เรียบร้อย
เออเออ
อืม
เออไม่เคยเป็นซองสีขาวแกว่านะแกเลยไปดู เห็นคำว่าห้ามรับประทานเท่านั้นแหละ แกบอกโอ้โหเปลี่ยนกล่องใหม่ให้เลย
อ
เอือแกบอกไม่ใช่แล้วล่ะ
ม เกือบแล้ว
พี่ชัยโกหกแกเปล่า
ใช่ ไม่ผมมาทีหลังแกเทแล้ว
จริงเปล่า
ผมมาถึงผมมาถึงพ่อนิ่มเลยถามอ่ะพี่ชัยอันนี้มันมันรับประทานได้เหรอบอกไม่มันเป็นผงผงทำความร้อน
พี่ชัยแหละแล้วเอาไปให้แกไปกิน
วันสุดท้ายแม่นี่เอาของแกเองละมาให้พ่อนิ่มเพราะว่าของเอาตัวนี้ไปไม่ได้เป็นความผิดพลาดไง แม่นิ่ม
อืม
อืม
แกซื้อไว้แล้วนะถ้วยหนึ่งเนี่ยแม่ให้นี่แกซื้อไว้อันหนึ่ง
อืม
เออแกก็เลยไม่ได้กิน <laughs> เลยมาให้พ่อนิ่มกิน <laughs> เจ้าของร้านเลยบอกสบายเลย จ้างคนถูกอย่างเงี้ยขายได้ขายได้หมด
อืม
อืมขายหมดขายหมด
อืม
อืม
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสนับสนุนปลาแห้งปลาแห้งมันไม่ได้ชงอะไรมาก
อืมอืมอ่ะปลาแห้ง
โอ้เนาะ เอฟ ซีนะ
เออ
ปลาแห้ง
ร้อยยี่สิบบาท
เนี่ย
อืม
พร้อมส่งครับผม
ไปแห้งแม่ฮันนี่ครับผมมานั่งดูแม่ฮันนี่ทำเมื่อกี้ตอนที่ไอชิปไปไปนอน
อืม
โอ้โห
ต้องระบุด้วยว่าไอชิปไปนอนแม่ฮันนี่แกทำแพ็คปลา
เนี่ยร้อยยี่สิบบาทสวยนะ
อืม
ร้อยยี่สิบบาทรวมค่าส่ง
อืม
นะ
อืม
ลงก็ส่งอ่ะถูกอ่ะ
ร้อยยี่สิบบาทรวมค่าส่งถ้ามาซื้อที่นี่ก็แพ็คละร้อย
เป็น กับข้าวก็ได้กับแก้วกับแก้มก็ดีนะพี่
อ่ากับข้าวก็ได้กับแก้มก็ดีนะครับเดินทางไปไหนมาไหนไม่ต้องไปห่วงช่วงเทศกาล
อืม อืม จ้ะ
เออ
เราทอดเสร็จปุ๊บใส่ถุงใส่กระอาบไปเลยแล้วข้าวเหนียว
อ่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
ห่อเดียวพอเลยกินเล่นก็ได้
เออครับผม
ขับรถเมื่อยๆแก้ง่วงแก้นอนก็กินได้อิ่มแก้ง่วงแล้วก็อิ่มด้วย
อ๋อ ครับผม
นะครับถ้ากินร้านไอชิก็คือนอนทั้งวันถ้ากินแล้วเพราะลมมันเย็น
เออ
อืมมีที่นอนให้ด้วยเห็นไหมฮะแล้วก็ลมมันเย็นอีก
<laughs> อากาศเย็นดีนะ
นี่ก็อุดหนุนนะครับนี่อุดหนุนมาม่าแอดชิดนะครับเนาะ ก็ก็ยังค่อยๆทำนะครับเนาะทุนก็ไม่ได้เยอะก็พัฒนาไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆต่อเติมไปทีละนิด
แม่นครับผม
ภาษาอย่าลืม
ทีละหน่อย
ขอบคุณครับ
กล่องเด้อ
ถ้าทุนเยอะแกคงจะเต็มแพ็ค
กล่องลังเต็มเลยเนี่ย
ทั้งห้องนู่นแหละ
มันคืออะไรพี่คือ
นะ
หลักๆเราคือต้องทำงานช่วยลุงไง
นั่นแหละนั่นแหละตอนนั้นก็เยอะอีกอ่ะ
ใช่คือแกทำเนี่ยแกไม่ได้เฝ้านะแกทำเสร็จแล้วแกก็ให้แม่ฮันนี่มาดูแลเป็นผู้หญิงซึ่งเขาไม่ได้ทำงานกลางแดดเรื่องงานหนักๆได้ก็เลยให้แม่ฮันนี่มาช่วยดูแล
ใช่ ก็คืออย่างแม่ฮันนี่แกก็ดูแล
กล่องลังนะคะก็
ดูแลสวน
อ่าสวนเสร็จแล้วแกก็ทุกอย่างเสร็จแล้วอ่ะ
แกรดน้ำเสร็จตอนเช้าแกถึงจะมาร้าน
ใช่ อืม
อย่างอย่างผมอ่ะผมก็มาก่อนใช่ไหมเพราะว่ากว่าเราจะเริ่มงานเก้าโมงสิบโมง
ใช่ ใช่ประมาณนี้เก้าโมงสิบโมง
เออ ผมก็จะมาก่อนมานั่งเฝ้าร้านมาดูนั่นดูนี่
ใช่
แล้วก็ช่วงช่วงกลางวันอย่างเงี้ย อ่าบรรดาแม่บ้าน YouTube อ่ะ
อืม
ทุกคนเขาก็จะมีบางคนเขาก็ทำคันหมักเบน
ใช่
เออบางคนเขาก็นี่แหละดูแลสวนต้นหมอกต้นไม้บางคนก็รับรอรับต้อนรับ เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็จะแบ่งเป็นแผนกกันอย่างเงี้ยฮะ
เอออย่างผู้ชายอย่างผู้ชายอย่างเราเรานี่ก็ ทำงานทั่วไป
ครับ
จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นทำงานกลางแจ้งงานหนักๆอะไรเงี้ยพวกงานก่อสร้างงานอะไรเงี้ย
ถ้าแดดจะจัดเราก็รีบไปนอนครับ
เออแล้วแล้วแล้วทีนี้ถ้าแดดร้อนมากๆเนี่ยอย่างวันนี้ตาพลก็พานอนเวร
ใช่
<laughs> นี่ก็เพิ่งตื่นออกมา
ผมผมก็ว่าจะนอนนะเมื่อกี้เห็นแรกอะมาเห็น
<laughs> นี่ก็เพิ่งตื่นออกมา
เห็นผมออกไปกินข้าวเห็นกลับมาแอดชิดหาย
โอเค ลุงก็หาย
รถไปจอดแล้วโอ้สงสัยแอดชิดนอน
<laughs> ลุงก็หายใช่ไหม
อืมลุงก็หายครับลุงก็หลับอยู่ตรงครัวเลย
แกบอกแล้วว่าเดี๋ยวเย็นๆค่อยมุงหลังคาแบบ
โอ้เหรอว่าพอดีผมนอนตอนเย็นพอดี
ไม่ได้หรอกครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับตอนเย็นผมนอนเพราะตอนนี้ผมลงเฝ้ากะให้